สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Furious Rides อีกครั้งจากดินแดนประเทศไทยวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถบ้านหรือมอเตอร์โฮมที่ถือว่าล้ำสมัยและน่าจับตามองที่สุดรุ่นหนึ่งในปีนี้ นั่นก็คือ 2026 Mazda EZ-60 รถมอเตอร์โฮมแนวคิดใหม่จาก Mazda ที่ผสมผสานความหรูหราเทคโนโลยีสมัยใหม่และไลฟ์สไตล์การเดินทางแบบอิสระเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ใครที่ฝันอยากมีบ้านเคลื่อนที่ไว้ขับเที่ยวทั่วประเทศ หรือแม้แต่ใช้ชีวิตบนถนนแบบ digital nomad รุ่นนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์สุดๆ ทันทีที่มองเห็น Mazda EZ-60 ครั้งแรกความรู้สึกคือมันไม่เหมือนรถบ้านแบบเดิมๆที่เราคุ้นตาดีไซน์ภายนอกยังคงกลิ่นอายของ Mazda อย่างชัดเจน เส้นสายโค้งมนลื่นไหลดูทันสมัยและพรีเมียมด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เรียวบางกระจังหน้าทรงกว้างที่ออกแบบให้ดูเรียบหรูแต่แฝงความแข็งแกร่ง กันชนหน้าดูบึกบึนรองรับการใช้งานเดินทางไกลและถนนหลากหลายสภาพได้อย่างมั่นใจ ตัวถังมีความสูงกำลังดีไม่ดูเทอะทะเกินไปทำให้ EZ-60 ดูเป็นมอเตอร์โฮมที่ขับบนถนนเมืองไทยได้จริง ไม่รู้สึกอึดอัดเหมือนรถบ้านขนาดใหญ่บางรุ่น เมื่อมองด้านข้างจะเห็นการออกแบบที่เน้นการใช้พื้นที่อย่างชาญฉลาด กระจกบานใหญ่รอบคันช่วยให้ภายในโปร่งโล่งและรับแสงธรรมชาติได้เต็มที่ ประตูด้านข้างเปิดกว้างสะดวกต่อการขึ้นลง และยังมีบันไดไฟฟ้าช่วยเพิ่มความสะดวกสบาย ล้ออัลลอยขนาดใหญ่พร้อมยางสำหรับการเดินทางไกล ช่วยเสริมความมั่นคงและความปลอดภัยในทุกเส้นทาง ส่วนด้านท้ายออกแบบเรียบง่ายแต่ดูทันสมัย มีไฟท้าย LED ที่มองเห็นชัดในเวลากลางคืน และพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังที่สามารถใส่อุปกรณ์แคมปิ้ง จักรยานหรือของใช้จำเป็นได้แบบสบายๆ ก้าวเข้ามาภายในคือจุดที่ทำให้หลายคนต้องว้าว เพราะ Mazda EZ-60 ไม่ได้ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถ แต่เหมือนเข้ามาในคอนโดขนาดย่อมที่เคลื่อนที่ได้ ห้องโดยสารถูกออกแบบอย่างเป็นระเบียบ ใช้วัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งด้านหน้าเป็นหนังแท้ปรับไฟฟ้าได้หลายทิศทางรองรับสรีระได้ดีมากเหมาะกับการขับทางไกลหลายชั่วโมงโดยไม่เมื่อยล้า แผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายใช้งานง่ายระบบเสียงคุณภาพสูงให้ความบันเทิงตลอดการเดินทาง พื้นที่ด้านหลังคนขับคือโซนพักผ่อนหลัก มีโซฟาขนาดใหญ่ที่สามารถปรับเป็นเตียงนอนได้ โต๊ะกลางสามารถใช้เป็นโต๊ะกินข้าว หรือโต๊ะทำงานได้สบายๆ การจัดแสงภายในเป็นแบบ ambient light ปรับโทนได้ตามอารมณ์ให้ความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้านจริงๆ หน้าต่างบานใหญ่รอบคันช่วยให้มองเห็นวิวภายนอกได้เต็มตา ไม่ว่าจะจอดริมทะเลกลางป่าหรือบนภูเขาก็ให้บรรยากาศที่ผ่อนคลายสุดๆ ในส่วนของครัว Mazda EZ-60 ก็จัดมาให้ครบเกินคาดมีเตาไฟฟ้าแบบ Induction Sink ล้างจานตู้เย็นขนาดใหญ่และตู้เก็บของที่ออกแบบมาอย่างลงตัว สามารถทำอาหารง่ายๆไปจนถึงมื้อจริงจังได้ไม่ยากใครที่ชอบเดินทางยาวๆไม่ต้องกังวลเรื่องการกินอยู่เลย ห้องน้ำก็เป็นอีกจุดที่น่าประทับใจ ถึงจะเป็นพื้นที่ขนาดกระทัดรัดแต่มีทั้งโถสุขภัณฑ์ฝักบัวอาบน้ำและพื้นที่เก็บของครบใช้งานได้จริงไม่อึดอัด ด้านสมรรถนะ Mazda EZ-60 รุ่นปี 2026 มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ให้แรงบิดมาทันทีตั้งแต่ออกตัว ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกลลื่นไหล เงียบและนุ่มนวลมากระบบช่วงล่างถูกปรับมาเพื่อรองรับน้ำหนักตัวรถและการใช้งานแบบมอเตอร์โฮมโดยเฉพาะ ช่วยซับแรงสะเทือนได้ดี แม้ถนนจะไม่เรียบก็ยังให้ความรู้สึกสบาย พวงมาลัยน้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายไม่รู้สึกว่ากำลังขับรถขนาดใหญ่ แบตเตอรี่ของ EZ60 มีความจุสูงสามารถวิ่งได้ระยะทางไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง รองรับการชาร์จแบบเร็วทำให้ไม่ต้องเสียเวลานานและที่สำคัญยังมีแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งบนหลังคา ช่วยผลิตไฟฟ้าใช้กับอุปกรณ์ภายในรถได้ เหมาะมากสำหรับการจอดพักแรมในที่ที่ไม่มีไฟฟ้า ถือว่าเป็นจุดเด่นที่ตอบโจทย์สายท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามสไตล์ Mazda มีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตากล้องรอบคัน และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกเส้นทาง โดยเฉพาะเมื่อเดินทางพร้อมครอบครัว มาถึงเรื่องราคาที่หลายคนอยากรู้ Mazda EZ60 Motorhome รุ่นปี 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงราคาประมาณ 5-7 ล้านบาทขึ้นอยู่กับออปชันและการตกแต่งภายใน ซึ่งถ้ามองเผินๆอาจจะดูสูงแต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งความเป็นรถไฟฟ้าเทคโนโลยีสมัยใหม่ และการเป็นบ้านเคลื่อนที่ที่ใช้งานได้จริง ก็ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับคนที่มองหาประสบการณ์การเดินทางแบบใหม่ โดยรวมแล้ว 2026 Mazda EZ60 คือมอเตอร์โฮมที่เปลี่ยนภาพจำของรถบ้านแบบเดิมๆอย่างสิ้นเชิง มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่คือไลฟ์สไตล์สำหรับคนที่รักอิสระ รักการเดินทาง และอยากใช้ชีวิตบนถนนอย่างมีคุณภาพ ถ้าคุณกำลังมองหารถบ้านที่ทั้งสวย ทันสมัยขับง่าย และตอบโจทย์การใช้งานจริงรุ่นนี้ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาจนถึงตรงนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Furious Rides เพื่อไม่พลาดรีวิว รถยนต์ และยานยนต์สุดมันแบบนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจากดินแดนประเทศไทย